ตอนนี้เวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับรถยังไม่มารับเลย ตอนนี้ทั่วอยู่กับรถคันนี้นะครับ
ใช่เอาทายอย่างหูแดงกันนะ ใช่เอาทายอย่างหูแดงกันนะ เนี่ยพาอุทาน ได้ยินมาเอาท้ายเข้าไป เอาท้ายมาทานเจ้าจะมาหาเอาท้ายไปเจ้าจะมาหาไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สม
เพราะว่าได้บัตรไทยมามาหาลุงพลก่อน
ได้ละท่วม
ในเวลาประมาณชั่วโมง
เห็นแปลกๆดี
ยานตลอดจะอยู่บ้านน้องข้ามเออเจ้ากลาง
ว่า หนาเดี๋ยวนี้หนากำลังอกกำลังอ่างได้คู่ทุน
ครับเป็นเป็นยังไงเมื่อวานไปเชียร์เฮียเป็นยังไง
โอ้ยมวนสุดๆเลยค่ะ
ม่วนสุดๆเลย
เต้นจะว่าเต้นจะว่า
ผู้ใด
เหี่ยวแตกใส่กางเกง
เต้นจะว่าเหนียวแตก
ผู้ใดเหี่ยวแตกก่อน
ไม่ใช่เสีย
ฮะ
ไม่ใช่ติ๊บเหนียวแตก
เหี่ยวแตกลูกขึ้นมารายงานตัว
ไม่ใช่ติ๋ม
ไม่ใช่แดงก็เหนียวแตก
ว่ามันเริ่มเริ่มอ่าง
บ่ไม่ใช่แดง
ไม่ใช่
แล้ว
ไม่ใช่แดงไม่
ติ๋ม
ใครต้อง
ตาย
โอ้ย
สัมภาษณ์ได้ทุกคน
แล้วลูกผู้ใดแล้วผัวเราสุวรรณไหนไม่ใช่ติ๋มเนี่ย
ลุกขึ้นมาสัมภาษณ์ ไปเขาสัมภาษณ์
เราสัมผัสดูแท้
ตอน ตอนเหี่ยวแตกมีอะไรมันบื้อออกเลยบ่
ก็วือวือเลยเดียว
บ่ เดี๋ยว ก้อนก้อนที่เหี่ยวแตกนี่มันได้ปวดก้อนบ่
บ่บ่ได้ปวด
บ่บ่มีบ่มีอาการมากั้นไว้บ่มีหยังเลย
กั้นไว้บ่ฟัง
อ่ะ
กั้นไว้บ่ฟัง
อ่ะลุกขึ้นมาแล้ว อ่ะ อ่ะ
ไทยติดเดี๋ยวนี้
บ่ได้ท้ายบ่เลยนี่คืออัน ตอน ตอนก้อนเหี้ยที่ออกนี่บ่มีอาการก็อาการปวดเหี่ยวเลย
บ่บ่มี
บ่มีอาการปวดเหี่ยวบ่มี
บ่มีจักเทื่อไปสนามใดก็เป็นจังซั่นมันบ่มีสายย่น
บ่มีบ่มีเข่าโค้งเลย
บ่
แล้วพอเหี้ยมานี่มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นหลาย
เที่ยมามันก็ตื่นเต้นก็วือวือเลยแล้ว
วือๆเลย ท่าท่าแสดงท่าให้เบิ่งกันน่ะตอนเหี่ยวแตกเฮ็ดจังได
เร็ว
เอาตอนเชียร์กันน่ะ เอาสมมุติสมมุติ
ปฏิมันสมบูรณ์ต้องต้องสมบูรณ์ตะเนาะ
ถ่ายอยู่เด้อเนี่ย
บ่ได้ทายบ่ได้ทายเอาสมมุติให้เบิ่งกันน่ะ
แล้วบ่ได้ทายได้หรอ
บ่ได้ทาย
เบ็ดแล้ว
เอาลูกขึ้นแสดงท่าได้จังไหนบัด
ไปแสดง
บ่ได้ทายจนปิดกล้องไว้แล้ว แสดง
มันอ่าตัวละว่าเขามาน่ะ
บ่เขาอยากเขาอยากรู้ว่า
ดีใจหลาย
มันได้ปวดเหนียวมันได้กั้นไว้บ่
มันกันบ่ฟัง
บ่แม่ก่อนก่อนหน้าเฮียที่มาเฮาได้ปวดเหนียวบ่ได้อดเหนียวบ่
บ่ได้ปวดบ่ได้ปวด
จำกัน จำจำจำอยู่
<laughs> เอา
แล้ว
ลองเบิ่งขนาดทานเป็นยังไง บ่ถ้าเทีย
แม่เร็วๆลูก
ว่าจังไหนทุกคนเนี่ยนั่น
ก็เจ้าสิได้ไปสอนความถือกันนะ
มันไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าอันไหนอันไหนล่ะเนาะเหี่ยวแตกจังมือ
มือ
ค่ะ ว่าเพิ่นเก่งนี่เอามาบ่หน่อยถึงแล้วนี่เป็น มันบ่อยู่คือแม่ยายมุ่นล่ะ
เดี๋ยวเที่ยวรุ่นนี้จะซื้อแพมเพิร์ดมาใส่รถ
บ่อยมากมันเบื่อรถ
เอาแพมเพิร์ดมา
อาจารย์น่ะเนี่ยเขามานี่เวอร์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 
ใจดีได้โพด
วันนี้สิมาต้องไปเข้าห้องน้ำวันนี้มันจะมา
ถามอีนี่เบิ่งแต่เนี่ยสิมาเที่ยวได้ไปเข้าห้องไปเข้าบาทนั่นก็บ่อยู่
อ่า
จะว่ามันมาจะ
ฮะไปสนามปีนานี่ต้องก่อนก่อนเนี่ยสิมาต้องไปเข้าน้ำก่อน
อย่าได้ไปเป็นเพิดอยู่
กับบ่อยู่เขา
รุ่นนี้เขาบอกว่ามาที่หลังให้ใส่แพมเพิร์ด
อ่า
ใช่พออ่อมได้ติมา
เออมา
ใช่พออ่อมผู้ใหญ่เลย
ใส่หนีเลย
บ่เบิ่งจักเสียเจ้ามาหยังบ่มา
มันดีใจเมื่อยานเห็นสันเด้เดี๋ยวนี้
ย่านหัวใจว่าย
ไปสัมภาษณ์แม่ยายแดงนี่เฮียสิเขารักใจเป็นหนังจังหนี
หนีเดียวเลย
เออเดี๋ยวอันเรื่องนี้มันจบ เดี๋ยว มันแตกตอนไหนเอา บ่เอาสมมุติเฮาอยู่หน้าเรือปั๊บพอจะเรือกำลังสูสีสูสีกันมาเฮากำลังเชียร์ฮึมฮึมนี่ออกไปนี่เงื้อเงื้อไกลหน้าเฮาไปนี่เหี่ยวแตกไป
ตอนเนี้ยสิเขารักใจเลย
ตอนฮึบฮึบฮึบตอนก็ อีกประมาณสิบเมตรเข้าเส้นชัยเนี่ย
พ่อเนี่ยสิเขาเป็นใช่นี่แล้วจังอันใดเป็นอันใดแล้ว
เบื่อเบื่อเลย
ตอนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเขาว่าเนี่ยแพ้นี่เนาะ
จะแตกกันได้
เบาแน่
บ่ มันเป็นตะนายพวก
ประกาศกันมา
ตอนตอนเขาท่านประกาศนี่ออกไป
ตอนเขาบ้านประกาศมันบ่ออกหรอกเขาประกาศแล้ว
พอประกาศว่าเจ้าแม่คำเครือเป็นผู้ชนะนี่ ผู้เลย
ย่อกับพ่อย่อย่อกับบ่อยู่คือกัน
ไม่ใช่ย่อ
ไม่ใช่ย่อเนี่ย
ย่อกับบ่อยู่คือกัน
บอกไปต
ย่อกัน
ไปไปย่อนี่
โอ้ยว่าเป็นตะพัวอยากอายแต่ มันออกตอนเขาเต้นหรือตอนเขาอยู่พื้น
เฮ้ยจะตอนเต้นตอนไหน แต่อยากหัว
เอาบัดนี้ บอกกันเป็นกัน หมูหมูที่ไปเชียร์บ้านเฮานี่มีผู้ได้เหี่ยวแตกเนี่ยที่ไปนำกันจะคนบอกกันเป็นจะเลย
โอ้ยมันหลายคนหย่อนหย่อนรถทุกคนนั่นแหละ
เอามามาเบิ่งผู้ได้เหี่ยวหยอดไหมเนี่ยผู้ใดเนี่ยแม่ใหญ่วันไทย
ไม่ใช่บ้านไทยเหรอผู้หนึ่ง
เออผู้ใดอีกยายติ๋ม
ไม่ใช่แดง บ่มี
ไม่ใช่แดงไม่ใช่หนี
แดงไม่ใช่ไหน
ไม่ใช่แดงนี่บ่อยากเห็นมันบ่ยานเสียว
ย่านชอก
ย่านแพ้
จังไหนมูเจ้าจะว่าข่อยว่าเบิ่งข่อยไปอยู่หนาหนา
ไปจังไหนเขาเรียก
เออแมนแมน
ไปเห็นเยอะ
กับข่อยอยู่หนาหนา
ไปเห็นข่อยเบิ่งบอกกันเบิ่งเลยรีบๆพุ่นใหญ่มึงไปแล้วไพ่กับ
เล่าแมน
ไปแล้ว
ไป
สุดท้ายบ่เบิ่งเลย
ไป
เจ้าสุดท้ายเจ้าบ่อยู่เจ้าอย่ามาเถียงตุข่อย
โอ้ยถามไอ้ทุ่นกูอยู่กับไอ้ทุ่น
ใครจะจะมีจัง
เราไปอยู่ฟังแล้วไปอยู่ฟังแล้ว
บ่อยู่เจ้าสุดท้ายแล้วบ่อยู่
โอ้ยกระถามมึงนะเจ้าสุดท้ายกูก็ไปทุ่นอยู่นั่น
เจ้าสิมาเถียงเฮ็ดหยังกัน
กูอยู่พี่
ข่อยก็มีรีบบอกกันเบิ่งอยู่
กูอยู่ใต้สะพาน
กันแล้ว
บาทบดเดียวคือบดเถียงกันได้
แล้วแล้วมีความรู้สึกยังไงกับหมูเหยี่ยวแตกนั่นเป็นยังไง
เอ้ยมันสวนแล้วมัน
บ่ได้ตัวเด้อร้อนเด็ดจัก
พ่อไปล่าลูกน้อง
อ่ะ
อันอันรถตายถึงแต่ตีสองล่ะอยู่บ้านวัดโคราชสะดอก
ครับ
อันถ้าตายเด็กปานนั้นพี่โอยังดิวพี่โอก็ลงมาซ้อมเต้นและล่ะสะดอก
เป็นยังไงตอนเลือกออกมาก็จะคือว่าเจ้าไห้
มาจะสั่งกับไปเปลี่ยน เอาต้องแสดงบทให้พ่อ
มัน เจ้าเจ้าเจ้าคิดฮอดอันไหนเจ้าจังไห้น้ำตามันออกมาตอนตอนเลือกมา
เลือด
มีมีความเลือดโตนหมูให้
ตอนเนี้ยหลบกันจะมาให้เนี่ย
อ่ะ
เยอะไปทางลมมากไอ้
ให้ให้ย้อนเลือดโตนเขาว่าเขาให้เงี้ยเมียเราเงี้ยเป็นลมอีก
จะมาหาเส้นนา จะมาหาเส้นนาเสียเนาะให้เส้น
แต่